ต่อนะครับถ้าวิดีโอดับไปนะครับ อันนี้ยังถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สองอยู่นะครับ พอเราประกาศล่วงหน้าปั๊บใช่ไหมครับ อ่าปู่ขาวและปู่นี้เขาบอกว่าหลวงตาม้าไม่อยู่วัดนะอาจารย์ไม่ได้พบนะบอกไม่เป็นไรครับเพราะของมาถวายเพราะผมวางว่าวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมครับไปผ่าน นะครับวันที่หนึ่งมาวัดถ้ำเมืองนะที่เชียงดาววันที่สองไปหาพระอาจารย์รัตน์ที่แม่เสลียงนะครับและวันที่สามไปที่วัดพุทธวิโมกข์ รีบกระจายของภาคเหนือรีบกระจายก่อนเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นกระจายรีบกระจายก่อนก่อนในภาคอีสาน เพราะนั้นรอบแรกไปก่อน ให้ครบสี่วัดแล้ววนรอบที่สองเพราะว่าแต่ละวัดนะครับเที่ยวเดียวไม่อยู่ครับมีที่อุตรดิตถ์ครับที่เที่ยวเดียวอยู่เพราะว่ามีของแค่ห้าสิบลังเท่านั้นเอง ประกาศล่วงหน้า ว่าจะมาวันที่หนึ่งก่อนเที่ยงเผอิญมันตื่นมาสายครับก็มาตอนบ่าย มาถึงวัดนะครับเสียงสวดมนต์ดังลั่นวัดเลยครับก็จอดคอยอยู่เพราะว่าติดต่อใครไม่ได้มือถือปิด นะครับผมคอยมาสิบห้าทีหนึ่งครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายนึกเอ๊ะ ไปหาปู่ขาวปู่บารมี ที่ถ้ำเย็นสิ ก็ขับไปก็เจอนั่งสมาธิอยู่ก็คอยจนออกสมาธิ นะของมาถึงแล้ว ติดต่อเอาของเก็บไว้กันหายลูกศิษย์วัดเยอะครับบอกเนี่ยมันหลายกลุ่มหลายคนเดี๋ยวหายงั้นไว้กุฏิท่านนะได้ไม่หายเพราะของยังมาถวายท่าน จนติดต่อได้มานะครับกุญแจจากแม่ชีนูนามาก็ไปเปิดกุฏิเอาของก็ไปเก็บก็มีพระในลูกศิษย์ช่วยขนของก็ไปไว้ ตรงนั้นแล้วก็กลับมา แล้วก็ถ่าย ทุกที่ที่ไปผมจะพยายามถ่ายหมด นะครับจะถ่ายหมดว่าอันนี้คือเราเอามาแล้วนะ ให้คนเห็นว่าที่ประกาศไปเนี่ยทำจริง นะ ทุกที่ที่ไปนะครับก็มีการขึ้นโครงการร่วมอนุโมทนานะครับเอาอาหารอวกาศเนี่ยนะครับถวายในหลวงท่านเพื่อเตรียมการช่วยคนหลายๆอย่างรวมทั้งวัดด้วย แล้วก็บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่เคยไปขอเรียรังใครแต่ตังใครไอ้คำว่าเรียรายนี่เกลียดมากๆนะครับ ใครจะร่วมสมทบทุนกับผมก็ได้ครับ ผมเอาของไป ล้านกว่าบาทแต่ละที่ ถ้าคุณ ช่วยผม ช่วยผม ค่าอาหารผมก็ ออกเงินน้อยลงเป็นหนี้ที่มีอยู่ก็น้อยลงไป คุณไม่ช่วยผมก็ไปอยู่แล้ว เตรียมการอยู่แล้ว เพราะที่ผ่านมาหลายๆกลุ่มเตรียมการนะครับมีการเก็บเงินกันไปเป็นการซื้อขายที่ก็ดีทุกอย่างดีปั๊บเฮ้ยถ้าคุณต้องการจะช่วยคนนะครับว่าช่วยคือคำว่าช่วย ต้องมีเงื่อนไขด้วยเหรอต้องจ่ายตังค่าที่ต้องจ่ายตังค่าของด้วยเหรอนั่นคือเงื่อนไขไม่ใช่การช่วย ผมไม่มีเงื่อนไข แต่ถ้าท่านช่วยคือนั่นก็ดี ประกาศตลอดครับไม่เคยมีอะไรตุกติกเลย นะฮะนี่ก็นี่ด้วยความภูมิใจ แต่แล้วกลับมากลางคืนก็ รุ่งขึ้นจะไปหาพระอาจารย์รัตน์ งั้นถ้าเกิดเที่ยวต่อไปจะขนของไปปั๊บเนี่ยมันใช้ของเยอะอ่ะ ปู่ขาวมาที่แม่โจ้ได้ไหมมาขนของผมจ่ายค่าน้ำมันให้นะฮะจะได้ไปเที่ยวหนึ่งงั้นสุดท้ายปั๊บ ถ้าอาจารย์มาวันที่แปดเนี่ยที่คุยกันไว้เนี่ยเออจะได้มาเจอท่านมากราบท่านมันในวันที่แปด กลางคืนที่ที่สาวันที่หนึ่งครับก็มี ท่านฤาษีลิงกังนะครับโทรมาหาปู่ขาวว่าทางวัดประกาศนะครับมีติดต่อว่าจะแจ้งจับผมผมออกเรี่ยรายเงินต่างๆนานาซึ่งผมก็ไม่ทราบรายละเอียดต่างๆนานา ไม่เป็นไรไว้ตอนเช้าคุยกันนะครับแต่โอ้โหในในหน้าเพจผมก็เจอเยอะมหาศาลเหมือนกัน นายเด็กเรียน มาแต้งปัดเรื่องว่าผมเอาชื่อวัดถ้ำเมืองนะไปเรี่ยรายหาเงิน เก็บเงินรับเงินมาแล้วสี่ล้านบาท และผมเนี่ยเอาคำสอน ซึ่งผิดจากพระเจ้าสอนไปสอนอื่นหลายๆเรื่องครับ เอาแค่สองเรื่องนี้ก่อนว่าผมเคยไปสอนศาสนาใครผมเป็นพระหรือ นะฮะ กับสองผมเอาไปเรี่ยรายเงินสี่ล้านบาทมา สามว่าไอ้หนึ่งหมื่นคนเนี่ยหลวงตาไม่รู้เรื่องโกหกหลอกลวง ผมนึกในใจเอ๊ะ ผู้ทรงศีลนี่ไม่น่าโกหกครับ เช้าวันที่สองแต่เช้าเลย ติดต่อกัน โทรศัพท์ ก็ให้ปู่กระปู่ระมีเนี่ยติดต่อทีหนึ่งเคลียร์เรื่องที่ครับว่าตกลงหลวงตาม้าท่านว่าอย่างไรกันแน่ ที่ท่านบอกไว้ว่าหนึ่งหมื่นคนน่ะ ท่านพูดจริงหรือเปล่า ปู่ขาวถ้าท่านพูดจริงปู่ขาวก็เคลียร์เพราะตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมครับผมไม่ได้พูดติดต่อกับท่านโดยตรง ก็โทรไปเคลียร์ขณะโทรหาแม่ชีที่เป็นเลขาอยู่ตอนนั้นท่านอยู่สระบุรีจะไปโคราชถ้าจะไม่ผิดนะครับ แม่ชีไปถาม หลวงปู่แล้วโทรกลับมาว่านี่หลวงปู่ก็ไม่ทราบเรื่องไม่รู้เรื่องเลยจากไหนเนี่ยอะไรนี่ทำนองเนี่ย ผมเอ๊ะ อ้าวงานนี้ใครพลาด ปู่ขาวก็บอกแม่ชีว่าที่โทรกลับว่า ไปถามท่านใหม่ว่านะครับ อาจารย์ Piyacheep ไม่ได้ไปขอ นะครับท่านรู้จักผมไม่เคยเจอหน้าผมไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนแต่ปู่ขาวเนี่ยไปขอ ในนามผม นะครับ ท่านก็อนุญาต แล้วเราคุยโครงการว่าตรงนี้จะมีอะไรบ้างจะทำพยายามทำโรงพยาบาลมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับสุดท้ายพระท่านจะพิงแล้วแต่หอกู้ภัยมาลงส่งคนก็ว่าไปเป็นโครงการของเรา นะครับ หลวงปู่ขาวท่านก็เมตตาว่าจะให้พันตรีโปเต้ลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยเป็นนักบิน นะครับนักบินขับฮอได้ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ปั๊บ ถ้าตรงนี้มีฮอมา ให้โปเต้มาช่วยบินช่วยสับเปลี่ยนเพื่อช่วยเหลือผู้คน แม่ชีก็กลับไป เรียกหลวงหลวงตามา อ่ะเออใช่ถ้าก็นึกออกใช่ใช่ถ้าท่านพูดจริงท่านให้จริง งั้นหนึ่งหมื่นคนที่หลวงตามาอนุญาตมา ควรจะจบในเช้าที่สองเมษายนไหมครับ ผมไม่ได้โกหก หลวงตามะอนุญาตจริง แต่ณวันนั้นถ้าเกิดกรรมการวัดไม่ยอม ลูกศิษย์ไม่ยอม ใช่ไหมครับ บอกกันได้ยกเลิกได้ไม่มีปัญหาเคลียร์ไป บีผมเป็นเอาของออกมา และล่าสุดผมทราบว่าณวันนั้นเนี่ย หลายคนไม่ทราบว่าผมเป็นใครผมทำอะไรอยู่ และมีคนให้การเท็จว่า มีคนลงทะเบียน จะมาอยู่ที่วัดแล้ว หกพัน คน จริงๆก็ไม่มี งั้นทุกคนที่คุยตอนนั้นนะผมไม่ทราบว่าใครคุยอะไรบ้างนะครับ แต่ข้อมูลเป็นเท็จ ไม่มีใครลงทะเบียน หกพัน คน และผมก็ไม่ได้เอาชื่อวัดหรือชื่อหลวงตาม้าไปเรี่ยรายตังรับใครมาสี่ล้านบาท คนที่ดูแลเว็บไซต์ของวัดทำได้ยังไง กรรมบทสิบประการ อยู่กับท่านแท้ๆ และเช้าวันที่สองเนี่ย ก่อนเก้าโมงเช้าคุณก็ทราบเรื่องแล้วว่าเป็นเรื่องจริงว่าหลวงตาอนุญาตแล้ว ถ้าคุณเปลี่ยนเรื่องว่าตอนนี้ไม่เป็นไรไม่อนุญาตว่าลูกศิษย์คิดว่าไม่สมควรก็ว่าไป แต่ยังดันทุลังหาผมโกหกหนึ่งหมื่นคนอีก เรียรายตังอีกและว่าเสียหายหลายๆอย่าง ก๊อปปี้ไว้ครับที่คุณลบทิ้งไปมีหมดครับ ความเสียหายเกิดขึ้น วันที่สองก็คุยว่างั้นต้องคบกันคุยกันนะ หลวงตาท่านจะกลับวัดวันที่แปด แปดเก้า งั้นนัดกันผ่านแม่ชีว่าวันที่วันที่แปดผมจะมากราบท่าน ที่วัด แต่วันนั้นนะครับก็บอกแล้วว่าเรื่องของออกที่อยู่ ยกเลิกครับพร้อมออก ถ้าของที่ไม่ให้ ไม่อยู่ไม่ดื้อดึงบอกไม่ดื้อดึง แต่ขนของเข้าไปถวายวัดถึงกุฏิแล้วเนี่ยอยู่ขนออกเนี่ย ถ้าคุณเป็นชาวพุทธคุณจะรู้มันบาปพุทธขนลุกถ้าพระไม่อนุญาตน่ะ มีแต่ขนของเข้าวัดขนทรายเข้าวัดขนดินเข้าวัดนี่ขนของจากวัดมา ของส่งนะครับ กุฏิหลวงตามาด้วย เรื่องก็ไม่จบครับ ยังเป็นตุลังต่อเนื่องจะเอาใครงี้มาปั๊บเนี่ย จะหาคนผิดหาใครไม่มีใครผิดแล้วครับตอนถามผมว่าคนผิดคือนายเด็กเรียนเนี่ยคุณรู้เรื่องแค่ไหน แล้วคุณมาใส่ความผมแค่ไหน วัดจะพังจะถูกสอบสวน ลูกศิษย์จะมีปัญหา เพราะคุณนั่นแหละ ผมก็คอยครับ คอยพบหลวงตามาด้วยตนเอง คอยมาเรื่อยไม่เป็นไรปล่อยไปไปไป เมื่อวานวันที่แปดที่ไปตามนัดกันไว้นะครับที่คุยผ่านแม่ชีไว้ก็ไม่เจอใครสักคนเลย ก็เข้าใจเขาประกาศล่วงหน้ามันมีมีงานอื่น งั้น คงไม่อยู่แต่ผมก็ไม่ทราบว่าถ้าทำไมมามามานัดกันตอนวันวันที่สองว่าวันที่แปดเจอกันก็ไม่เป็นไร วันที่เก้าท่านมาที่ เชียงดาวผมก็จะไป เวลาเราพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเรา มีคนเตือนอาจารย์อิทธิพลเยอะระวังอย่างนี้นะ คนเดียวเลยครับไม่เป็นไร เราบริสุทธิ์ใจฮะ ผมก็ไปคนเดียวนะฮะ นั่งคอยในหกโมงครึ่ง ปฏิกิริยาเยอะมากครับหลายอย่าง ทุกคนรู้อยู่กับใจดีว่า <laughs> ใครมีอะไร ตื่นเต้นตกใจอะไร